กลายเป็นดราม่าเดือดในโลกออนไลน์มา 2-3 วันแล้วค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่มีชายคนนึงค่ะออกมาระบายว่าตัวเองเนี่ยติดหนี้ค้างชำระถึง 7 เดือน แล้วก็แถมมากับการติดหนี้เครดิตบูโรด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยซื้อเครื่องกรองน้ำค่ะ แต่ว่าพนักงานเนี่ยกลับไม่นำสินค้าค่ะเข้าระบบ กลายเป็นว่าตอนนี้มียอดค้างชำระ 690 บาทต่อเดือนนะคะ รวมกันแล้วเนี่ยก็ 7 เดือนเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม โทรหา call center เรื่องก็เงียบหายไปเป็นเดือนๆค่ะ โผล่มาอีกทีนึงเนี่ยชื่อตัวเองเนี่ยติดบูโรไปแล้ว แบบนี้คือเสียหายมากนะคะคุณผู้ชม แล้วพอเรื่องราวเริ่มบานปลายทำให้แบรนด์ COWAY เนี่ยออกมาชี้แจงเลยว่าทราบเรื่องนี้แล้ว แล้วก็จะรีบทำการตรวจสอบให้ด่วนที่สุดค่ะ และล่าสุดค่ะทางบริษัท COWAY เนี่ยก็ออกมาประกาศเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าจะเอาชื่อเนี่ยออกจากบริษัทเครดิตบูโรหรือว่าข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีผลทำให้ลูกค้าที่ขอสินเชื่อของบริษัททุกรายค่ะ จะไม่มีชื่อแล้วก็ข้อมูลที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท COWAY ในระบบฐานข้อมูลของเครดิตบูโรอีกต่อไปค่ะ โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคม 2567 คิดว่าน่าจะทำให้ลูกค้าพอใจได้นะคะ กับการแก้ปัญหานี้ เพราะว่าการติดเครดิตบูโรเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรเลยค่ะ